สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาผ่าน Ranking นะครับคุโระนะครับ ผมเป็น Ranking ใหม่นะครับ เพิ่งมาวันนี้เอง คลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งจะเสร็จงาน เอาละ เอาเป็นว่าเรามาดูกันครับว่าจะผ่านได้ยังไงนะครับ เงื่อนไขของการผ่านนี้ก็คือต้องจัดทีมให้คอร์สให้น้อยที่สุดนะครับ เน้นกด Perfect บ่อยๆนะครับ แล้วก็จบให้ไวที่สุดก็คือ ผ่านเร็วๆอ่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาผ่านด่าน มันจะเป็นด่านคุโระ15 เยนนะครับผม 15 เยนเท่านั้นนะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้ lead เป็นทีมขาแดงนะครับ เพราะว่ามันเป็น lead ที่ค่อนข้างคอร์สน้อยแล้วนะ อย่างโซโลตอนนี้มันคอร์ส15 นะครับแต่ขาแดงน่ะ มันคอร์สแค่ 10 เองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเน้นเลเวลหน่อยแล้วกัน เอาเวลเยอะหน่อยนะ คือตอนนี้ยังมีคนขึ้นอยู่นะครับ ก็รีบๆผ่านนะ ทีมผมก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ทีมผมนะฮะ ก็จะเป็น lead ขาแดงคู่ขาแดงนะครับผม แล้วก็ เนี่ยตัวนี้คอร์ส9นะครับ เฮมเมโปคอร์ส8นะครับซันจินี่คอร์ส7นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คอร์ส9นะครับ ผมเน้นไปสีเขียวไป3ตัวนะครับ แล้วก็ม่วงเหลืองแดงอย่างละตัวนะครับ เอ้ย ม่วงฟ้าแดงอย่างละตัวนะครับ ไม่มีสีเหลืองนะฮะ โอเค เริ่ม โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ ใครที่ยังฟังไม่จบก็ในข้างบนครับ มีเงื่อนไขการผ่านอยู่นะฮะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ มา แดง แมว เขียว เขียว ฟ้า เขียว เขียว ฟ้าแดง โอเค กดพลาดไปหนึ่งดอก โอ้ เนี่ยนะครับ พยายามกดให้แม่นๆเข้าไว้นะฮะ เงื่อนไขก็คือประมาณ 850,000 นะครับ คะแนนมันนะ โอเค ตอนนี้เราถึงด่านคุโระแล้วนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะครับ โอเค นี่ครับ 870,000 สบายสบาย นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ยากนะครับ Ranking นี้ก็ถือว่า ชิวๆหมูหมูนะครับ ทีมบ้านๆก็ผ่านได้นะฮะ ลองจัดดูลองเอาไปทำลองเอาไปใช้ดูครับ ลองไปปรับแปลงดูนะ แต่ผมว่าทีมขาแดงมันง่ายสุดแล้ว เพราะว่าคอสมันต่ำมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกด Like กด Subscribe ที่ช่อง MoTaZa Channel ด้วยนะครับ มีอะไรก็ ไปถามเอาทางที่เพจ ที่ YouTube คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอย่างที่ผมเคยพูดไปช่วงนี้งานผมเยอะมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย